บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที กลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เดินทางมาที่กองบัญชาการกองทัพไทย ส่งกำลังใจให้ทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนไทยกัมพูชา คุณพิชิตชัยมงคลแกนนำคปท.กล่าวว่า การรวมตัวกันในวันนี้เพื่อแสดงถึงความห่วงใยและส่งกำลังใจไปยังเจ้าหน้าที่แนวหน้าทุกนาย
เราขอร่วมกับกองทัพไทย ประณามรัฐบาลกัมพูชาและทหารกัมพูชาที่ยิงระเบิดสู่เป้าหมายพลเรือนประชาชนโรงพยาบาลและประชาชนชาวไทยอันไม่ใช่เป้าหมายทางการทหารการกระทำเช่นนี้ถืออาจเป็นอาชญากรสงคราม คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยขอส่งแรงใจแรงสนับสนุนสู่ทหารแนวหน้าทั้งสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งเครื่องใช้ต่างๆเพื่อสนับสนุนกองทัพไทยที่แม้จะมีการหยุดยิง แบบไม่ถาวร แต่ยังคงต้องวางกำลังรักษาอธิปไตยในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนอันเป็นองค์ประกอบหลักของประเทศไทยต่อไป ภัยของประเทศมีหลายรูปแบบคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยมีเจตนาแน่วแน่ที่จะร่วมกับทุกหมู่เหล่า ข้าราชการทุกองค์กร ในการสร้างประเทศเข้มแข็งการเมืองใสสะอาดปราศจากคอร์รัปชันซึ่งจะเป็นพื้นฐานการป้องกันการรุกรานจากต่างประเทศได้เป็นอย่างดี ท้ายที่สุด เราขอส่งแรงใจกำลังใจเพื่อร่วมกับกองทัพไทยในการปกป้องประเทศไทยด้วยหัวใจแนวหลังสู่แนวหน้าร่วมใจปกป้องไทยนำประเทศไทยสู้ภัยร่วมกันขอแสดงความนับถือคณะหลอมรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย
ลูกหลานเลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
คุณจตุพรพรหมพันธ์ได้แสดงความเห็นถึงการทำข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชาที่มาเลเซียนั้นล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เพราะปรากฏชัดว่ากัมพูชานั้นได้ละเมิดข้อตกลง ทำให้เห็นว่าสถานการณ์ที่ชายแดนนั้นยังไม่สามารถไว้วางใจได้ ขอเชิญชวนชาวไทยส่งกำลังใจไปยังเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์อธิปไตยอยู่ในแนวหน้า
สามหัวข้อที่มีการแถลงเนี่ย หนึ่ง เวลาเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข แม่งจนกระทั่งป่านนี้มึงยังไม่หยุดยิงเลย ข้อที่สองเจรจา ในระดับแม่ทัพเนี่ยนะครับ อาร์ บี ซี นัดกันเจ็ดโมงเช้า แม่ทัพหนึ่งสองเราแม่ทัพสี่ห้าฝั่งกัมพูชา แต่การที่ไม่มีสัจจะ หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข บิ๊กอ้วนคุณไปเจรจาแบบโง่ๆแบบนี้มาได้ยังไง แล้วเขาหยุดยิงไหมนั่น เขาก็ไม่หยุดยิงยิงกันทั้งคืน
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้
สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
หลังจากนั้นกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยได้มอบกระเช้าของที่ระลึกและมอบดอกไม้ให้แก่ทหารและทางการทหารได้มอบน้ำดื่มเย็นๆให้แก่พี่น้องที่มาให้กำลังใจในครั้งนี้ด้วยครับ
เราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว เราสู้ ไม่ถอย จนก้าวเดียว